สวัสดีครับ
ใจพิสุทธิ์สีส้มเราความพร้อมเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
แค่สีเราก็แซบซ่ากันแล้ว
นี่พลังเด็กก็เพิ่มขึ้นมาด้วยครับ ผมว่าสัก 300%ก็ได้ครับผม
ถามว่าใครฟิตที่สุดยกมือขึ้นค่ะ
พี่อาร์มพี่อาร์มอ่ะนี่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 
เดี๋ยวทำไมทำไมน้องอ่ะเออ
ก็เด็กเด็กสุดก็จะ energy เยอะสุด
ทีมสีส้มของเรามีความเชี่ยวชาญทางด้านไหนเป็นพิเศษคะ
ทางด้านไหนเป็น
ความ
จริงๆเรา
สามัคคี
เรามีตำรวจครับ
เอามี
ผมเชี่ยวชาญช่วยอะไรทีมไม่ได้ ได้น้องๆเนี่ยครับกับกับความเป็นทีมเวิร์คของเราครับ
ใช่เรามาเป็นครอบครัวครับ
ใช่ค่ะ
ไม่แต่เรามาแข่งกีฬานะลูกนะ
เอาเหรอวันนี้มาแข่งกีฬาเหรอโอ้นึกว่ามาสอนเด็ก
เราเป็นทีมเวิร์กเรามาพร้อมแบบความเป็นทีมเวิร์กไงคะ
มีสโลแกนไหมทีมเรามีสโลแกน
โอ้ย
เพลงเชียร์เหรอ
เอ่อ
เพลงแล้วเรามีเพลง
เรามีเพลง
เพลงไหม
โชว์โชว์อ่ะหนึ่งสองสาม
ยอดเยี่ยม
ยิ่งใหญ่
เกรียงไกร
ไก่
ใจพิสุทธิ์
ใจพิสุทธิ์
ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรใจพิสุทธิ์
เกิดทันไหมเพลงเนี้ย
ผมเหรอ ผมผมเพิ่งรู้จักเมื่อกี้นะครับ แล้วไอ้คำเกี้ยงไก่นี่ผมเกี้ยงไก่เกี้ยงไก่อะไร ตอนแรกผมอะไรไก่มันมามีไก่ด้วยเหรอวันเนี้ย
เหมือนกอเชียสไง
อ๋อครับ
แต่ว่า
ก็เนี่ยครับวันนี้มาสอนภาษาไทยด้วยครับผม
แต่ว่าความพร้อมเพรียงเรานี่ก็คือเท่ากับ
ไม่มีเพราะ
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้องไม่ถูกแต่ energy มาเต็ม
จริงไหมเขาบอกว่าเทศจะโชว์ซิกแพควันนี้อ่ะ
เท่จะเท่
อ่ะ
ใครบอกพี่
คิดเอาเอง
อ๋อ ก็เอ่อถ้าถ้าชนะครับ อ้าวพูดไปแล้ว
พูดเลยนี่ไลฟ์สดอยู่อ่ะถ้าชนะโชว์แน่นอน
ถ้ามีครับ ถ้ามีจะโชว์ให้ครับ
อ่าค่ะแต่ว่าเต็มที่วันนี้
เต็มที่ครับเต็มที่
part โชว์ละ part โชว์สาวๆเนี่ยด้วย
พัชโช
part โชว์
โชว์ของหนูอะค่ะ
ก็ซ้อมกันมาแล้วค่ะ พร้อมเต็มที่ energy ก็คือแบบล้นเต็มเต็มตลอดเลย
อะไรนะพูดดังๆดิ
เต็มร้อย
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะพูดถึงละครนิดนึงหน่อยค่ะ เป็นไงบ้างคะแบบใกล้เออมันครึ่งครึ่งทางละ
ครึ่งทางแล้วค่ะ ก็ตอนนี้คือเส้นเรื่องทุกอย่างมันกำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ ก็คือเอ่อ part ความรักของทั้งตัวรณจักรหนุ่มพุกทั้งของแอนนี่ครูแจ็คแล้วก็จะยังจะมี part ที่เป็นตำรวจที่ตามหาพ่อค้ายาเสพติดตัวจริง แล้วก็ตามหาครอบครัวที่แท้จริงของหนุ่มพุกตอนนี้คือทุกอย่างกำลังแบบ อยู่ในจุดเข้มข้นพลาดไม่ได้เลยสักตอนค่ะ
แต่ว่าเมื่อคืนเอ่อครูแจ็คสร้างมีมเอ่อปรากฏการณ์
คุณนำพวกเรามากเลยนะ
โทษนะคะในเรื่องเสียจริงใช่ไหม แล้วก็คือด่าลิงลิง
เขาบอกว่าเป็นเป็นมิติใหม่ของละครไทยใช่ไหมผมแย่งบทพูดของผู้หญิงหมดเลยก็สนุกดีครับก็ตอนตอนอ่านบทตอนแรกก็สนุกแล้วแบบตลกตั้งแต่อ่านอ่ะแล้วพอตอนเล่นเรามันต้องมาพูดสิ่งที่แบบควรเป็นผู้หญิงพูด ก็ตลกดีครับแต่ว่าก็ทุกคนก็ได้เห็นแล้วว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของคุณแจ็คจริงๆคือ character เขาเปลี่ยนเลยแล้วหลังจากนี้จะเห็นการโตขึ้นมากของคุณแจ็คครับก็
เห็นว่าคืนนี้จะมีความดราม่าในคู่
ใช่ใช่ก็ที่ผ่านมาที่แบบว่ากัดกันให้ตลกอะไรเงี้ยเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าให้ตายใจ หลังจากนี้คือขมปี๋
เอ้ย
เอาเป็นว่าก็ฝากติดตาม
ฝากติดตามด้วยครับ
อ่าฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะวันนี้ที่ส่งกำลังใจให้ทีมใจพิสุทธิ์ของเรา
ก็ฝากละครด้วยเลย
ใช่ยังสองอย่าง
ครับ ได้ครับ ก็อยากจะฝากแฟนๆ ทุกๆคนนะครับ ส่งกำลังใจให้กับทีมใจพิสุทธิ์นะครับผม ในดวงใจเทวพรหม SportsDay นะครับ แล้วก็อยากจะฝากละครด้วยครับผมห้ามพลาดจริงๆครับ ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์2ทุ่ม20 ครับช่อง 3 ครับผม
เย้
ขอเพลงอีกทีนึงเกี้ยงไก่ เกี้ยงไก่
ยอดเยี่ยมหน่อย
ยอดเยี่ยม
สามสอง
หนึ่ง
ยอดเยี่ยม
ยิ่งใหญ่ เกรียงไกรใจพิสุทธิ์ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรใจพิสุทธิ์
ยอดเยี่ยมครับ
เฮ้
ก็เกลือสุด
ใครร้องไห้
ใครร้องไห้
จ้าเหลือเกิน
ใครร้องไห้
จ้าเหลือเกิน
ตรงไหนตรงไหนเรียกเลยตรงไหนเรียกเลยจ้าตรงไหนเรียกเลยนะคะ
ยากเลยทีนี้
โอเคไหมตรงนี้โอเคไหมโอเคนะคะ อ่ะโอเคไป backdrop นู้นจ้า
ขอบคุณนะคะ